สวัสดีตอนเช้าครับ พบกับการวิเคราะห์ราคาทองคำจาก YLG ประจำวันที่ สิบหก มีนาคม ปี สองพันยี่สิบ ราคาทองคำเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมามีการปรับตัวลดลง ปิดตลาดไปบริเวณ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบสามจุดเก้าหก อ่อนตัวลงมาประมาณ สี่สิบเจ็ด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ แต่ระหว่างวันมีลักษณะของการเคลื่อนไหวแกว่งตัวค่อนข้างผันผวน โดยราคามีการขึ้นไปแตะระดับสูงสุดบริเวณ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดหนึ่งเก้า และย่อตัวแตะระดับต่ำสุดถึงบริเวณ หนึ่งพันห้าร้อยสี่จุดสามสี่ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ทั้งนี้ทองคำมีลักษณะของการเคลื่อนไหวและมีความผันผวนค่อนข้างมาก แต่อย่างไรก็ตามราคาทองคำยังไม่สามารถรักษาช่วงบวกไว้ได้ เนื่องจากทองคำถูกขายทำกำไรสลับออกมา หลังจากความวิตกกังวลต่อสถานการณ์การระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ทำให้นักลงทุนเลือกที่จะกลับไปถือครองเงินสด มีการลดการถือครองในส่วนของสินทรัพย์อื่นๆลง รวมทั้งทองคำถูกลดความน่าสนใจหรือความนิยมลงไปด้วย แนวโน้มหรือสถานการณ์ดังกล่าวส่งผลให้ทองคำปรับฐานแล้วก็มีการอ่อนตัวลงอย่างต่อเนื่อง จนระหว่างวันมีการย่อตัวแตะระดับต่ำสุดถึงบริเวณ หนึ่งพันห้าร้อยสี่ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ซึ่งถือว่าเป็นการทำระดับต่ำสุดครั้งใหม่ของปี สองพันยี่สิบ ทั้งนี้ทองคำได้รับแรงกดดันหลังจากตัวประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐประกาศภาวะฉุกเฉิน และสามารถเรียกระดมเม็ดเงินเข้าอัดฉีดจากรัฐบาลกลางสหรัฐวงเงิน ห้าหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐ เพื่อรับมือต่อสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด แนวโน้มหรือสถานการณ์ดังกล่าวส่งผลให้ในส่วนของการลงทุนในตัวสินทรัพย์เสี่ยง โดยเฉพาะดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์ทะยานขึ้นถึง เก้าจุดสามหกเปอร์เซ็นต์ ตอบรับสถานการณ์ การคลายความวิตกกังวล แต่อย่างไรก็ตามแนวโน้มหรือสถานการณ์การระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ยังคงมีความทวีความรุนแรง และยอดจำนวนผู้เสียชีวิตยังคงอยู่ในระดับสูง แนวโน้มหรือสถานการณ์ดังกล่าวยังคงเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ทำให้ทองคำมีลักษณะของการถูกขายทำกำไรสลับออกมา ประกอบกับในส่วนของตัวราคาทองคำยังคงได้รับแรงกดดันจากมาตรการหรือการประชุมของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ที่ประกาศภาวะฉุกเฉิน สามารถทำให้ดอลลาร์สหรัฐมีทิศทางแข็งค่าขึ้นในช่วงสั้น สถานการณ์หรือปัจจัยดังกล่าวยังคงสร้างความผันผวนกลับเข้ามายังตัวตลาดทองคำ และส่งผลให้ตลาดทองคำปิดตลาดในแดนลบ ในช่วงเช้าวันนี้ราคาทองคำมีลักษณะของการเคลื่อนไหวและความผันผวนค่อนข้างมากด้วยเช่นกัน ทั้งนี้ธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดมีการประกาศปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลง ซึ่งมีการลดอัตราดอกเบี้ยลง หนึ่งร้อย เบสิสพอยต์ ให้เหลือภาวะดอกเบี้ยที่ระดับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ ถึงระดับ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ และมีการเปิดมาตรการผ่อนคลายเชิงปริมาณหรือ คิว อี อัดฉีดสภาพคล่องเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจ เจ็ดแสน ล้านดอลลาร์สหรัฐ แนวโน้มหรือสถานการณ์ดังกล่าวแม้ว่าจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ทำให้นักลงทุนเห็นว่าอาจจะมีมาตรการหรือสถานการณ์กลับเข้ามาคลี่คลายสถานการณ์เกี่ยวกับภาวะเศรษฐกิจชะลอตัว ทองคำมีการตอบรับในเชิงบวกในช่วงสั้น โดยมีการทะยานขึ้นไปแตะระดับสูงสุดบริเวณ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ หลังจากนั้นตลาดหุ้นสหรัฐหรือตลาดหุ้นล่วงหน้าในส่วนของฝั่งดาวโจนส์ Futures มีการปรับฐานและมีการอ่อนตัวลง สี่เปอร์เซ็นต์ กว่าเกือบ ห้าเปอร์เซ็นต์ ทำให้ทองคำถูกขายออกมาในลักษณะของการลดการถือครองทองคำลง เพื่อที่จะนำเงินบางส่วนไปเติมในส่วนของ margin หรือการร่วงลงของตลาดหุ้น แนวโน้มหรือสถานการณ์ดังกล่าวเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ทำให้นักลงทุนวิตกกังวลมากยิ่งขึ้น ต่อแนวโน้มการขยายตัวทางด้านเศรษฐกิจ เนื่องจากการที่ธนาคารกลางสหรัฐใช้ยาแรง และมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงในระดับที่ค่อนข้างมาก ยังถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ทำให้นักลงทุนวิตกกังวลต่อแนวโน้มการขยายตัวทางด้านเศรษฐกิจ หรืออาจจะเข้าสู่ภาวะเศรษฐกิจถดถอย ประเด็นหรือสถานการณ์ดังกล่าวยังถือว่าเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้ทองคำลดในส่วนของช่วงบวกลง โดยในช่วงเช้าวันนี้ราคาทองคำกลับมาเคลื่อนไหวอยู่บริเวณ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดจุดห้าเก้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ มีการเหลือบวกเพียงแค่ สิบสามจุดหกสาม เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เท่านั้น ทั้งนี้จะเห็นได้ว่าราคาทองคำมีความผันผวนและมีการแกว่งตัวค่อนข้างมากในช่วงที่ผ่านมา ดังนั้นการลงทุนในตัวตลาดทองคำอาจยังคงต้องระมัดระวังและจับตาการเคลื่อนไหวของราคาทองคำในช่วงนี้อย่างใกล้ชิด การซื้อขายของตัวกองทุนขนาดใหญ่ กองทุนทองคำ เอส พี ดี อาร์ โกทัส เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาลดการถือครองทองคำลงสูงถึง สิบสองจุดห้าเก้า ตัน ถือครองทองคำที่ระดับ เก้าร้อยสามสิบเอ็ดจุดห้าเก้าสี่ ตัน สี่ วันทำการที่ผ่านมากองทุนทองคำ เอส พี ดี อาร์ โกทัส ลดการถือครองทองคำรวมถึง สามสิบสองจุดหนึ่งเก้าหก ตัน สถานการณ์ดังกล่าวแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่ากองทุนขนาดใหญ่ก็มีลักษณะของการลดการถือครองทองคำลง และนักลงทุนกลับไปถือครองในส่วนของตัวเงินสดมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการลงทุนในตัวสินทรัพย์เสี่ยงหรือตลาดหุ้นในฝั่งสหรัฐ ก็มีการปรับฐานหรือมีการอ่อนตัวลงในรายสัปดาห์เช่นกัน ในส่วนของปัจจัยแวดล้อมและปัจจัยอื่นๆที่ส่งผลต่อการเคลื่อนไหวของตัวทองคำ ทั้งนี้การเปิดเผยรายงานจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ทั่วโลกยังคงปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ขณะที่ยอดผู้เสียชีวิตสูงถึง หกพันสี่ร้อยสี่สิบ ราย ยอดผู้ติดเชื้อปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นถึง หนึ่งแสนหก หนึ่งแสนหกหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ ราย ขณะที่จำนวนผู้ติดเชื้อในสหรัฐมีการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นแต่ระดับ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ราย และอิตาลีปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นถึง สองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด ราย สถานการณ์การระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ยังถือว่าเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้นักลงทุนยังคงกลับมาถือครองเงินสด เพราะว่ายังไม่แน่ใจว่าสถานการณ์ดังกล่าวจะยืดเยื้อและยาวนานแค่ไหน ดังนั้นการกลับเข้ามามีสถานะในส่วนของการลงทุนอาจจะทำให้ มีความเสี่ยงประกอบกับทิศทางตลาดหุ้นหรือตลาดทองคำยังคงมีความผันผวนค่อนข้างมาก ประเด็นดังกล่าวยังคงเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้นักลงทุนชะลอการลงทุน นอกจากนี้ในส่วนของการเปิดเผยสถานะการลงทุนของตัวโคเมกพบว่าในส่วนของสัปดาห์ที่ผ่านมารายงานสิ้นสุดวันที่ สิบ ของวันที่ สาม มีนาคม พบว่าสถานะซื้อสุทธิตลอด สี่สิบหก สัปดาห์ยังมีมากกว่าสถานะขาย แต่อย่างไรแล้วก็ตามการที่ราคาทองคำปรับฐานหรือมีการอ่อนตัวลง พบว่าสถานะซื้อและสถานะขายลดลงพร้อมกัน แสดงให้เห็นถึงนักลงทุนชะลอการลงทุนและมีการลดในส่วนของการถือครองสถานะในตลาดโคเมกลง นอกจากนี้แล้วการที่ราคาปรับฐานหรือมีการอ่อนตัวลง แสดงว่านักลงทุนไม่ได้มีการขายหรือเปิดสถานะขายใหม่ในตลาดโคเมกแต่เป็นการเลือกที่จะลดสถานะการลงทุนลง แสดงให้เห็นถึงความระมัดระวังในการลงทุนในตัวตลาดทองคำมากยิ่งขึ้นในช่วงนี้ ในส่วนของกลยุทธ์การลงทุน YLG ให้แนวรับบริเวณ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบสาม หนึ่งพันห้าร้อยสี่ และ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด แนวต้านประเมินไว้บริเวณ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบหก หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบสาม และ หนึ่งพันหกร้อยสิบเอ็ด ทั้งนี้ทองคำมีลักษณะของการแกว่งตัวผันผวนค่อนข้างมาก แนวโน้มหรือโมเมนตัมของทองคำกลับมามีทิศทางเชิงลบในระยะสั้น หลังจากทองคำในวันศุกร์ที่ผ่านมาทำระดับต่ำสุดครั้งใหม่ในรอบปี ดังนั้นหากราคาทองคำ rebound หรือฟื้นตัวขึ้น อาจจับตาแนวต้านในโซน หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึง หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบหก เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ว่าจะมีแรงซื้อดันให้ราคาทองคำขยับหรือผ่านในส่วนของโซนดังกล่าวได้ไหม หากยังไม่ผ่านอาจยังคงต้องระมัดระวังแรงขายหรือการปรับฐานลงมาของตัวทองคำ จึงแนะนำนักลงทุนเปิดสถานะขายในส่วนของระดับดังกล่าว ทั้งนี้ในส่วนของหากราคาปรับฐานหรือมีการอ่อนตัวลง จึงทำการเข้าซื้อคืนหรือทำกำไรในช่วงสั้น โดยใช้โซนแนวรับในโซน หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบสาม ถึง หนึ่งพันห้าร้อยสี่ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ หากราคาไม่หลุดอาจจะเป็นลักษณะของการเข้าซื้อคืน หรือกลับเข้ามาเปิดสถานะซื้อ เพื่อหวังทำกำไรจากการ rebound หรือการฟื้นตัวขึ้นอีกครั้ง อย่างไรแล้วก็ตามแนวโน้มหรือโมเมนตัมของทองคำยังคงเป็นลบ หากราคาอ่อนตัวหรือปรับฐานลงจนทำระดับต่ำสุดครั้งใหม่ ต่ำกว่าบริเวณ หนึ่งพันห้าร้อยสี่ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ การถือสถานะซื้ออาจจะต้อง stop loss หรือตัดขาดทุนเพื่อเป็นการควบคุมความเสี่ยง